สวัสดีค่ะเจอ KAREN PEEM นะคะ มาตรงนี้มุมนี้นะคะกระเป๋าอยู่ข้างหลังอย่างนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ช่วงเสียเงินนะคะ มาเจอกันเลยค่ะ พาดูของค่ะแน่นเนืองไปหมดเลยค่ะ นาฬิกานะคะเพิ่งมาถึงนะคะ จากเมซี่นะคะ ทุกอย่างทุกสั่งสั่งจากเว็บห้างนะคะ กระเป๋าจาก Kate Spade นะคะ มาถึงแล้วนะคะสองใบค่ะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็น Michael Kors Selma นะคะสามสีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโค้ชนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยค่ะ นาฬิกานะคะมาแล้วค่ะ Marc by Marc Jacob นะคะ นี่ค่ะเรือนนี้มีอยู่สองเรือนนะคะ นี่นะจ๊ะ ขนาดก็กำลังสวยงามนะคะ มันล็อกนะคะ เออไม่ใช่ล็อกนะคะ ขอถอดของดิฉันกันนะคะ จะมาใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ขนาดก็จะประมาณนี้นะคะ อือหือ สวยค่ะ นี่ค่ะ ราคาติดตามได้ใน IG ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอีกเรือนนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบซีทรูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวใส่ในแขนให้ดูค่ะ นี่เห็นไหม มันจะไม่ค่อยชัดนะคะ เห็นไหมนี่เป็นสีเงินนะคะ สวยมากค่ะ มีสองเรือนเช่นกันค่ะ โอเคนะคะ ไปก็จะเป็นสี rose gold นะคะ นี่ค่ะ สี pink gold สวยมากเลยค่ะ ตรงที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเป็นซีทรูลงไปถึงผิวหนังแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนะคะ ขนาดกำลังดีค่ะ มีอยู่สองเรือนเช่นกันนะคะเดี๋ยวรูปใน IG นะคะ kloset underscore coach นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้นะคะ พร้อมราคาค่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นอีกเรือนนึงค่ะ ของ Marc Jacob เช่นกันค่ะ แล้วก็มีอยู่เมืองไทยอยู่ทั้งหมดสามเรือนนะคะ พร้อมส่งที่เมืองไทยนะคะ ลองถามมาได้นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ หน้าปัดจะเป็นสีเขียวนะคะมีอยู่เรือนเดียวค่ะ นาฬิกาทุกเรือนนะคะ ออกจากเว็บห้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ราคามันถูกได้เพราะว่าเราซื้อของลดมาขายนะคะ ถ้าของแพงเราก็ถ้าของป้ายเต็มเราก็จะไม่ซื้อมาขายนะคะ เพราะมันก็จะสูงนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะของโค้ชค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นสี rose gold สายหนังนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกวันจันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เข็มวินะคะ รุ่นบอยนะคะ เป็นสายหนังสีดำค่ะ อืม เรือนนี้สวยค่ะ โหวตค่ะ มีหนึ่งเรือนค่ะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งเรือนนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ผ่านนาฬิกา อยู่ที่เมืองไทยสามเรือนนะ พร้อมส่งนะ ราคาพิเศษด้วยนะ ที่เมืองไทยสามเรือนพร้อมส่ง ราคาพิเศษด้วย ถามมาว่ายังไง เพราะเดี๋ยวจะลงรูปให้สามรูปก็จะเป็นโค้ชนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ มินิมาโก้นะคะ ถังเล็กนะคะ อันนี้ก็มีสายอะไรทุกอย่างข้างในนะคะ ก็สีแซ่บค่ะ สวยค่ะ ก็ ขนาดเห็นไหมก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขนาดดีค่ะ เราไม่ต้องขนของเวอร์วนเยอะแยะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป เออนี่ค่ะ นางแบบของงานนะคะ เช่นกันค่ะมินิมาโก้นะคะ สีกรมท่านะคะ สีสวยค่ะ ได้มาสองใบเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็สี turquoise นะคะ ตรงนี้ทุกคนจะรู้จักใช่ไหมคะสี turquoise นี่ค่ะ อือฮึข้างในเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นสีตามนั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจบที่ไม่จบสิ mini Bennett ตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้เป็นไซส์ทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไซส์ baby นะคะ นี่คือไซส์ baby ค่ะ มีอยู่หนึ่งใบนะคะ นี่คือ baby baby อันนี้คือ mini Bennett นะคะ มีสาย cross body ถอดปรับได้นะคะ ความยาวสาย สี่สิบ สี่สิบหก นิ้วนะคะ ข้างในก็จะเหมือนเดิมค่ะ บุผ้าช่องซิปนะคะ มีอยู่สามใบเริ่มหายากนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาลอง โอ๊ยโอ๊ยทำไมไม่ช้าไปโน่นนี่นะ จริงๆค่ะ นี่ก็เป็น mini baby นะคะ ก็จะมีสายถอดได้แต่ปรับไม่ได้นะคะ ความยาวของเขานะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ เหลืออยู่หนึ่งใบ ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ cross body สีชมพูนะคะ ได้มาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าพิเศษให้อีกหนึ่งใบ ช่องซิปข้างในก็จะเป็นช่องใส่โทรศัพท์แล้วก็อย่างนี้ค่ะ เป็น cross body นะคะ ถอดสายไม่ได้แต่ปรับสายได้ค่ะ แล้วก็ส่วนของผู้ชายนะคะ ก็เหลืออยู่สองใบนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเริ่มหายากอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ ต่อไปอะไรต่อเดี๋ยวมา ต่อไปก็จะเป็นของ Kate Spade นะคะ อันนี้มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ของคุณนีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ชื่อนะคะ ได้มาแล้วค่ะคุณนี พิมพ์โทรไปสั่งให้ที่ช็อปเขาส่งมาให้อ่ะฮะ แล้วก็อันนี้ว่างอีกหนึ่งใบนะคะ อือฮึที่พิมพ์ใช้เองจำได้ไหมงานวันชาติอเมริกา สวยค่ะ สวยมากๆค่ะ ต่อไปก็ใบนี้นะคะ ก็ถามเขาว่ามีไหม ตอนแรกพี่พิมพ์เข้าใจว่าเขาจะส่งเป็นแบบแถบสีชมพูมาให้แต่ไม่มีค่ะ เขาก็เลยส่งเป็นแบบนี้ ทรงนี้เป็นทรงลีโอนะคะ แล้วก็เป็นสานนะคะ นี่ค่ะน่ารักค่ะ ข้างในก็จะเป็นนี่เห็นไหมใบเสร็จจากช็อปส่งมาหาทุกอย่างจากช็อปนะคะ นี่ค่ะ บุข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ งานสานก็น่ารักนะคะ หิ้วหิ้วอะไรคะ ใบนี้มีใบเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวเอาใส่ในกล่องไว้ก่อนนะคะ โอเค ทั้งสามใบมีถุงผ้านะคะของ Kate Spade นะคะ เคค่ะ เดี๋ยวเจอกันของ Michael Kors แล้วกันนะคะค่ะก่อนข้ามไป Michael Kors นะคะ นี่เป็นกระเป๋ามือสองของพี่พิมพ์ใช้เองนะคะของ Kate Spade นะคะ ขายต่อค่ะ โอเคนะคะ ใช้เองค่ะ ข้างในยังแบบว่าใส่กิ้งอยู่เลยนะคะ เพราะเพิ่งใช้ไปไม่นานนะคะ ถ้าใครสังเกตนะคะ นี่เห็นไหมคะ พี่พิมพ์ใช้เองนะคะ นี่ก็ราคาพิเศษนะจ๊ะ สีเขียวค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่มือสองนะคะ อันนี้เป็นใหม่จากช็อปนะคะ outlet นะคะ สีขาวของโค้ชนะคะ นี่ค่ะ matching ได้เลยค่ะ นี่ซื้อไปก็ใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมนี่ เป็นสองเป็นซิปเดียวนะคะ จุบัตรได้ทั้งหมด หกสิบสอง บัตร ช่องใส่แล้วก็ที่สำคัญสามารถใส่ iPhone หก Plus ในนี้ได้ด้วยนะคะ พี่พิมพ์ใส่มาแล้วนะคะอือฮึต่อไปก็ยังเหลืออันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ ที่เป็นแบบสั้นนะคะ นี่ช่องซิปค่ะ อย่างนี้นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงแว่นนะคะ ก็จะเหลือสีม่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้ดูโอ้ยเกี่ยวนะเห็นไหมใช่ไหมขนาด ห้าสิบแปดมิลลิลิตร นะคะตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ขนาด หกสิบเอ็ด นะคะ นี่เป็นรุ่นพิเศษราคาแพงนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่พี่พิมได้มาอยู่ที่ครึ่งราคานะคะ สนใจด่วนค่ะ เบามาก เขาเรียกว่าเป็นรุ่นอะไรนะ เขาเรียกว่า light ray ก็คือเป็นแบบเบามากค่ะ เป็นเลนส์ polarize ด้วยนะคะ ขนาดเลนส์หกสิบสองเออหกสิบเอ็ด นะคะ ดูสิคะ มันจะแบ่งเป็นโทนเห็นไหมน้ำเงิน เออ เป็นเงินเงินเข้มๆ แล้วก็ดำอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ เบามากค่ะ อือหือ และที่สำคัญเคสนางหนังเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากเคสทั่วไปเห็นไหม ก็จะมีกล่องผ้าเช็ดข้างในก็จะแตกต่างนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ เจอกันค่ะ ค่ะ เซลมานะคะ นี่เป็นใบใหญ่นะคะ ก็จะมีสายคล้องให้นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ เซลมาเขาก็จะนี้เป็นถุงห่อนะคะ มีช่องซิปอยู่ข้างหลัง ช่องพอชใส่พาวชใส่โทรศัพท์ตรงนี้ มีช่องซิป ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องให้ใส่จุกจิกเหมือนเดิมค่ะ มีถุงผ้านะคะ เพราะเป็นสินค้าจาก Retail Shop ไม่ใช่ Outlet นะคะ เป็นหนังเซฟเฟโนนะคะ นี่เป็นสี peanut นะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบเป็นแบบเออ เป็นสาวทำงานหิ้วแบบดูน่าเกรงขาม ใส่ของเอกสารได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ สองใบ และอีกใบหนึ่งก็จะเป็นสี Navy Blue นะคะ เป็นไซส์เดียวกันหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ ชอบมากค่ะ สีนี้สวยนะคะ น้ำตาลนี้ก็สวยเป็นอีกแบบนะคะ แบบว่าหิ้วดูแบบว่า ชิคชิคทำงานชุกชุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างซื้อมาจากห้างเมซี่ค่ะ เรามีที่มาที่ไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ลงรูปแล้วก็ราคาไว้ที่ IG นะคะ ขอบคุณค่ะ Love you guys.